ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมและน้องๆนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเยาวชนคนเก่งค่ะ และจากช่วงที่แล้วนะคะ ที่พี่แพรก็เกริ่นไว้แล้วว่าเราจะพาน้องๆคุณผู้ชมเนี่ยไปดูวิธีการทำยาดมยาหม่องของที่ศูนย์เยาวชน วัดหัวลำโพงกันน้องๆก็พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆเยาวชนคนเก่งเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายการทำยาหม่องสมุนไพรนะคะ อุปกรณ์ที่มีก็มีพิมเสน พาราฟีน วัสลิน เมนทอส แล้วก็น้ำมันระกำขมิ้นค่ะ การบูนก็เริ่มทำเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเราต้องต้มน้ำให้ร้อนก่อน ถ้าเกิดเราต้องหรี่ไฟนะคะ ถ้าเกิดร้อนเกินไปก็ไม่ได้นะคะ เสร็จทีนี้ เราใส่พาราฟีนลงไปค่ะ 2 ช้อน เสร็จแล้วนะคะ เราใส่วัสลีนลงไป 5 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วนะคะ เราใส่พิมเสนลงไปค่ะ ช้อนหนึ่ง แล้วเราต้องคนค่ะ คนให้มันละลาย เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมันระกำค่ะ 1 ช้อน ต่อไปนะคะ ใส่ขมิ้นค่ะ ใส่ละไมค่ะ เราต้องใส่น้ำมันระกำ6ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราต้องคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้ว เรานำใส่แก้วค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการบรรจุค่ะ พอเราบรรจุเสร็จนะคะ เราต้องรอให้ยาหม่องแห้งก่อนนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนการทำยาหม่องสมุนไพรก็มีแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายการทำยาดมสมุนไพรค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ 1. กานพลู 2. ลูกกระวาน 3. พริกไทยดำ 4. ดอกจันเทศ 5. โกฐหัวบัว 6. เกสรดอกบัวหลวง 7. ดอกพิกุล 8. ดอกมะลิ และ 9. การบูน 10. พิมเสนค่ะ แล้วก็มีเมนทอส เราต้องการเท่าไหร่เราทำ ใส่อย่างละช้อนก็ได้ค่ะ หรือว่าต้องการเท่าไหร่ก็ตามใจชอบค่ะ แล้วก็ใส่ กานพลู1ช้อน แล้วก็ลูกกระวาน1ช้อนค่ะ พริกไทยดำ1ช้อน แล้วก็ดอกจันเทศค่ะ โกฐหัวบัวค่ะ เกสรดอกบัวหลวง ดอกพิกุล แล้วก็ ดอกมะลิค่ะ ก็เราก็ใส่การบูน ลงไปนะคะ1ช้อนค่ะ พิมเสน1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เมนทอส เราต้องใส่เยอะหน่อยคือ2ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะให้พิมเสนการบูรแล้วก็เมนทอสละลายค่ะ เมื่อการบูรพิมเสนเมนทอสละลายแล้วเราก็จะไปตักใส่โหลได้เลยค่ะ เมื่อการบูรพิมเสนและเมนทอส ละลายแล้วนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ ใส่ขวดโหลเลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงแพรวาแซ่ชื่น ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวานิดาสะอาด ชื่อเล่นชื่อดาค่ะ
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ป.3 ป.4 แล้วค่ะ
ก็เช่นกันค่ะ ฝึกมาตอนป.4 ค่ะ ตอนนี้
ที่ม.1 แล้วค่ะ ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากค่ะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ทำความเคยชิน มันก็ไม่ยากอะค่ะ
ยาหม่องสมุนไพรนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือ ทาฝ่าเท้าก่อนนอนได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเลือดจะได้ไหลดีแล้วจะไม่ปวดฝ่าเท้าค่ะ
ของหนูก็ยาดมใช่ไหมคะ คือยาดมมี คือเวลาเรา หายใจไม่สะดวกหรือ แบบจะเป็นลมเราก็นำมาดมได้ เพราะว่าใน ยาดมมีเกสรดอกบัวหลวงช่วยเรื่องหัวใจค่ะ
ก็เชิญเพื่อนๆนะคะ มาทำกิจกรรมกับพวกเรานะคะ ที่ศูนย์หัวลำโพงนะคะ จะได้ บางทีทำอย่างเคยชินอาจจะได้เป็นอาชีพก็ได้ค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาร่วมกิจกรรมที่ศูนย์เยาวชนวัดหัวลำโพงนี้ เพื่อจะได้สอน น้องๆ รุ่นต่อไปได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะคุณผู้ชมสำหรับยาดมยาหม่องเนี่ยก็ทำมาจากสมุนไพรหลายชนิดเลยนะคะซึ่งสมุนไพรเนี่ยก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยไปรู้จักประโยชน์ของสมุนไพรกันหน่อยดีกว่านะคะ คำว่าสมุนไพรตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2525 หมายถึงพืชที่ใช้ทำเป็นเครื่องยาสมุนไพรกำเนิดมาจากธรรมชาติและมีความหมายต่อชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะในทางสุขภาพอันหมายถึงทั้งการส่งเสริมสุขภาพและรักษาโรคความหมายของยาสมุนไพรในพรบพุทธศักราช 2510 ได้ระบุว่ายาสมุนไพรหมายความว่ายาที่ได้จากพฤกษาชาติสัตว์หรือแร่ธาตุซึ่งมีได้ผสมปรุงหรือแปรสภาพเช่นพืชก็ยังเป็นส่วนของรากลำต้นใบดอกผลซึ่งมีได้ผ่านขั้นตอนการแปรรูปใดๆแต่ในการค้านั้นสมุนไพรมักถูกดัดแปลงในรูปแบบต่างๆเช่นถูกหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงบดเป็นผงละเอียดหรืออัดเป็นแท่งแต่ในความรู้สึกของคนทั่วไปเมื่อกล่าวถึงสมุนไพรมักนึกถึงเฉพาะต้นไม้ที่นำมาทำเป็นยาเท่านั้นค่ะ มาถึงลักษณะของสมุนไพรนะคะตั้งแต่สมัยโบราณก็ทราบกันดีว่ามีคุณค่าทางยามากมายเชื่อกันอีกด้วยว่าต้นพืชต่างๆนี้เนี่ยก็มีสารที่เป็นตัวยาที่มีประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับพืชสมุนไพรหรือวัตถุธาตุนี้นะคะตัวยาสมุนไพรเนี่ยแบ่งออกเป็น5ประการค่ะ 1. รูปได้แก่ใบไม้ดอกไม้เปลือกไม้แก่นไม้กระพี้ไม้รากไม้และเมล็ดค่ะ 2 ก็คือสีค่ะ มองแล้วเป็นสีเขียว ใบไม้ สีเหลือง สีแดง สีส้ม สีม่วง สีน้ำตาล และสีดำค่ะ ประการที่ 3 คือกลิ่น ให้รู้ว่ามีกลิ่นหอมเหม็นหรือเป็นกลิ่นอย่างไร 4 คือมีรส ให้รู้ว่ามีรสชาติอย่างไร รสจืด รสฝาด รสขม รสเค็ม รสเปรี้ยว รสหวาน รสเย็นค่ะ และ 5 ชื่อค่ะ ต้องรู้ว่ามีชื่ออะไรในชื่อสมุนไพรนั้นๆ ให้รู้ว่าขิงเป็นอย่างไร ข่าเป็นอย่างไร ใบขี้เหล็กเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับประเภทยาเภสัชวัตถุนะคะ เราจะแบ่งประเภทยาเภสัชวัตถุเป็น 2 ประเภทค่ะคุณผู้ชม 1. ยาแผนโบราณ ยาแผนโบราณนะคะก็จะหมายถึงการประกอบโรคศิลปะแผนโบราณ หรือในการบำบัดโรคของสัตว์ ซึ่งมีปรากฏอยู่ในตำรายาโบราณ หรือยาที่รัฐมนตรีประกาศให้เป็นยาแผนโบราณ หรือได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนตำรับยาเป็นยาแผนโบราณค่ะ 2. ยาสมุนไพร หมายถึง ยาที่ได้จากพืชสัตว์ แร่ธาตุที่ไม่ได้ผสมปรุงหรือแปรสภาพสมุนไพร นอกจากเป็นยาแล้ว ยังใช้เป็นประโยชน์ เป็นอาหาร ใช้เตรียมเป็นเครื่องดื่ม ใช้เป็นอาหารเสริม เป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอาง ใช้แต่งกลิ่น แต่งสีอาหาร และยา ตลอดจนใช้เป็นยาฆ่าแมลงอีกด้วย ในทางตรงกันข้ามนะคะ คุณผู้ชม มีสมุนไพรจำนวนไม่น้อยเลยที่มีพิษ ถ้าไม่ถูกวิธี ใช้ผิดวิธี เกินขนาดก็จะมีพิษถึงตายได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณผู้ชม การใช้สมุนไพรจึงควรใช้ด้วยความระมัดระวัง และใช้อย่างถูกต้อง ปัจจุบันค่ะ มีการตื่นตัวในการนำสมุนไพรมาพัฒนามากขึ้นด้วยนะคะ คุณผู้ชม มาถึงในเรื่องการเก็บรักษาสมุนไพรค่ะ ประการแรกควรเก็บยาสมุนไพรไว้ในที่แห้งและเย็น สถานที่เก็บสมุนไพรนั้นก็ต้องมีอากาศถ่ายเทสะดวก เพื่อขับไล่ความอับชื้นที่อาจก่อให้เกิดเชื้อราในสมุนไพรได้ค่ะ สมุนไพรที่เก็บรักษานั้นต้องแห้งไม่เปียกชื้น และหากเสี่ยงต่อการขึ้นรานะคะ ควรนำสมุนไพรนั้นออกมาตากแดดอย่างสม่ำเสมอค่ะ 3. ในการเก็บสมุนไพรนั้นควรแยกประเภทออกเป็นสมุนไพรในการรักษาโรคเพื่อที่จะง่ายต่อการหยิบใช้ค่ะ ถ้าเกิดหยิบผิดเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ประการสุดท้ายค่ะ ประการที่ 4 ควรตรวจดูความเรียบร้อยในการเก็บสมุนไพรบ่อยๆนะคะ ว่ามีแมลงหรือสัตว์เข้าไปทำลาย หรือก่อความเสียหายกับสมุนไพรที่เก็บรักษาไว้หรือไม่ค่ะ ถ้ามีเนี่ยก็รีบหาทางป้องกันเลยนะคะ รักษาคุณภาพของสมุนไพรไว้ค่ะสำหรับการใช้สมุนไพรให้ถูกต้องนะคะ ต้องใช้ให้ถูกต้นค่ะ สมุนไพรเนี่ยมักจะมีชื่อพ้องกันหรือซ้ำกันนะคะ บางถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมต้องระวังมากๆนะคะ ในการใช้ให้ถูกต้นค่ะ ประการต่อมาคือการใช้ให้ถูกส่วนค่ะ เพราะต้นสมุนไพรเนี่ยนะคะ มีตั้งแต่รากใบดอกเปลือกเมล็ดค่ะ และแต่ละส่วนเนี่ยมีฤทธิ์ไม่เหมือนกันนะคะ บางทีผลแก่และผลอ่อนเนี่ยก็มีฤทธิ์ต่างกัน ต้องรู้ค่ะว่าใช้ส่วนไหนเป็นยาได้ค่ะ ประการต่อมาค่ะคือการใช้ถูกขนาดค่ะ สมุนไพรเนี่ยใช้น้อยไปก็ไม่ดี ใช้มากไปก็ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบเยอะเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นอันตรายนะคะ เกิดพิษต่อร่างกายได้ค่ะคุณผู้ชม ประการที่ 4 ค่ะ ใช้ให้ถูกวิธี สมุนไพรบางชนิดเนี่ยต้องใช้สดนะคะ บางชนิดอาจจะต้องผสมกับเหล้าหรือบางชนิดต้องต้มค่ะ ดังนั้นควรจะรู้นะคะว่าจะต้องใช้วิธีไหนกับสมุนไพรชนิดนี้ค่ะ ประการที่ 5 ค่ะ ประการสุดท้ายนะคะ ต้องใช้ให้ถูกกับโรคค่ะ เช่นโรคท้องผูกนะคะ ต้องใช้ยาระบาย ถ้าใช้ยาที่มีฤทธิ์ผาดสมานจะทำให้ท้องผูกมากยิ่งขึ้นค่ะ